การแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องและคำให้การ หน้าที่โจทก์ยื่นคำฟ้อง เมื่อโจทก์ยื่นคำฟ้องต่อศาลแล้ว ในกรณีที่มีความจำเป็นหรือเหตุอันสมควร ที่โจทก์ต้องการแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อเท็จจริงที่กล่าวไว้แล้ว หรือที่มิได้กล่าวไว้ในฟ้อง โจทก์สามารถขอแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งหกสาม และมาตรา หนึ่งหกสี่ ค่ะ จำเลยยื่นคำให้การ สำหรับจำเลยในคดีอาญา โดยหลักกฎหมายไม่บังคับให้ต้องการต่อสู้คดี เพราะการที่จำเลยนิ่งไม่ยอมให้การ กฎหมายก็ถือว่าจำเลยไม่ยอมรับว่าได้กระทำความผิดตามที่โจทก์ฟ้อง ถ้าจำเลยให้การต่อสู้คดีแล้ว หากประสงค์หรือมีเหตุอันควรที่จะต้องแก้ไขคำให้การของตนที่ยื่นต่อศาลนั้น ก็สามารถดำเนินการได้ตามหลักเกณฑ์ที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งหกสาม วรรคสอง ค่ะ การแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องของโจทก์ มาตรา หนึ่งหกสาม เมื่อมีเหตุอันควร โจทก์มีอำนาจยื่นคำร้องต่อศาล ขอแก้หรือเพิ่มเติมฟ้อง ก่อนมีคำพิพากษาศาลชั้นต้น ถ้าศาลเห็นสมควร จะอนุญาตหรือจะสั่งให้ไต่สวนมูลฟ้องเสียก่อนก็ได้ เมื่ออนุญาตแล้ว ให้ส่งสำเนาแก้ฟ้องหรือฟ้องเพิ่มเติมแก่จำเลยเพื่อแก้ และศาลจะสั่งแยกสำนวนพิจารณาฟ้องเพิ่มเติมนั้นก็ได้ เมื่อมีเหตุอันควร จำเลยอาจยื่นคำร้องขอแก้หรือเพิ่มเติมคำให้การของเขาก่อนศาลพิพากษา ถ้าศาลเห็นสมควรอนุญาต ก็ให้ส่งสำเนาแก่โจทก์ หลักเกณฑ์ตามมาตรา หนึ่งหกสาม วรรคหนึ่ง การแก้หรือเพิ่มเติมคำฟ้องของโจทก์ หนึ่ง เมื่อโจทก์ประสงค์ยื่นคำร้องขอแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำฟ้อง สอง ยื่นคำร้องก่อนศาลชั้นต้นพิพากษา สาม เฉพาะกรณีมีเหตุอันสมควรในการขอแก้หรือเพิ่มเติมคำฟ้อง และจะไม่ทำให้จำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดี สี่ ศาลเห็นควรและสั่งอนุญาตให้แก้หรือเพิ่มเติมคำฟ้อง หรือจะสั่งให้ไต่สวนมูลฟ้องก่อนจะสั่งอนุญาตก็ได้ ห้า ในกรณีที่ศาลสั่งอนุญาต ให้ศาลส่งสำเนาแก้คำฟ้อง หรือฟ้องเพิ่มเติมแก่จำเลย เพื่อแก้ และการนั้นศาลจะสั่งแยกสำนวนพิจารณาฟ้องเพิ่มเติมนั้นก็ได้
ข้อพิจารณา โจทก์ที่มีอำนาจยื่นคำร้องขอแก้หรือเพิ่มเติมคำฟ้อง ต้องเป็นโจทก์ที่ยื่นฟ้องคดีนั้นต่อศาล ในกรณีที่ผู้เสียหายเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ ผู้เสียหายไม่อาจขอแก้หรือเพิ่มเติมคำฟ้องของพนักงานอัยการได้โดยลำพัง ฎีกาที่ สามแปดสามสามทับสองห้าสองห้า กรณีที่ความผิดฐานนั้นมีผู้เสียหายหลายคน และผู้เสียหายคนหนึ่งได้รับมอบอำนาจจากผู้เสียหายคนอื่นให้เป็นตัวแทนมาฟ้องคดี ดังนี้ผู้เสียหายที่เป็นโจทก์ก็มีอำนาจยื่นคำร้องแก้หรือเพิ่มเติมคำฟ้องได้ด้วยตนเอง คำว่าแก้ หมายถึง แก้ไขข้อความในคำฟ้องที่ได้ยื่นต่อศาลแล้ว ให้ถูกต้องตามที่เป็นจริง คำว่าเพิ่มเติม หมายถึง เพิ่มข้อความหรือข้อเท็จจริง หรือข้อหาที่ยังไม่ได้กล่าวหาไว้ในฟ้อง หรือได้กล่าวไว้ไม่ครบถ้วนในฟ้องที่ยื่นไว้ต่อศาล คำว่าศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา หมายถึง ศาลชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษาให้คู่ความฟัง หรือให้ถือว่าได้อ่านให้คู่ความฟัง คำว่าเหตุอันสมควร หมายถึง เหตุผลที่จะขอแก้หรือเพิ่มเติมคำฟ้องนั้น ต้องมีเหตุจำเป็น โดยปกติจะไม่ใช่เหตุที่เป็นความผิดของโจทก์ แต่อาจเป็นเหตุจำเป็นนอกเหนือจากที่โจทก์จะต้องรับผิดชอบ หรือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดหมายได้ล่วงหน้า เหตุอันสมควรนี้ไม่จำต้องถึงขนาดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หรือเป็นเหตุสุดวิสัย เพราะฉะนั้นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมฟ้อง จะต้องอ้างเหตุผลที่สมควรว่าเหตุใดจึงมาขอแก้ฟ้อง หากยื่นคำร้องแต่เพียงว่ามีความผิดพลาดคลาดเคลื่อน หรือมีข้อความที่ไม่ตรงกับความจริง ดังนี้ถือว่าไม่ได้อ้างเหตุผลอันสมควร แต่หากคำร้องของโจทก์ที่ไม่ได้อ้างเหตุผลอันสมควรมาในคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้อง แต่ศาลพิเคราะห์แล้ว เห็นว่ามีเหตุที่สมควร ศาลมีดุลพินิจอนุญาตให้โจทก์แก้ไขได้ตามที่เห็นสมควร ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล และคำฟ้องที่จะขอแก้ไขเพิ่มเติม จะต้องเป็นคำฟ้องที่มีรายการถูกต้องมาตั้งแต่แรก เพราะถือว่าเป็นคำฟ้องที่ชอบแล้ว จะมาขอแก้ไขรายละเอียดบางอย่าง แต่ถ้าเป็นคำฟ้องที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งจะมีผลให้ศาลยกฟ้อง ในการพิจารณาคำร้องว่าจะอนุญาตให้โจทก์แก้ฟ้องหรือไม่ ศาลจะไต่สวนถึงเหตุอันสมควรที่ขอแก้ไข แต่ในกรณีที่เป็นการเพิ่มเติมฐานความผิดของโจทก์ ศาลอาจต้องสั่งไต่สวนมูลฟ้อง เพื่อพิจารณาความผิดที่โจทก์ขอเพิ่มเติมนั้นมีมูลหรือไม่ก่อน จึงจะมีคำสั่งว่าอนุญาตหรือไม่ โดยเฉพาะในคดีที่ราษฎรเป็นโจทก์ สำหรับการเพิ่มเติมฐานความผิดที่ไม่ได้กล่าวมาในฟ้องของพนักงานอัยการ ก่อนที่พนักงานอัยการจะยื่นคำร้องขอเพิ่มเติมฟ้องในความผิดนั้น จะต้องดำเนินการให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมในความผิดนั้นก่อน ตามมาตรา หนึ่งสองศูนย์ แล้วจึงมายื่นคำร้องขอเพิ่มเติมคำฟ้อง มิฉะนั้นศาลก็จะไม่อนุญาตให้เพิ่มเติมคำฟ้อง ข้อห้ามที่สำคัญในการพิจารณาคำร้องขอแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำฟ้องของโจทก์ คือต้องไม่ทำให้จำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดี หมายถึงการแก้หรือเพิ่มเติมคำฟ้องนั้น ถ้าทำให้จำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดี ศาลมีดุลพินิจที่จะสั่งอนุญาตหรือไม่ก็ได้
คำพิพากษาฎีกาที่ ห หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ทับสองห้าสี่ห้า ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสาม กำหนดให้โจทก์ต้องขอแก้หรือเพิ่มเติมฟ้องก่อนมีคำพิพากษาของศาลชั้นต้น การที่โจทก์ยื่นคำร้องขอแก้ฟ้องภายหลังสืบพยานจำเลยไปแล้ว โดยอ้างเหตุผลว่าคำฟ้องโจทก์พิมพ์วันที่เกิดเหตุผิดพลาด การยื่นคำร้องดังกล่าวจึงเป็นการยื่นก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา ดังนั้นกรณีที่ศาลชั้นต้นอนุญาตให้โจทก์แก้ฟ้องได้จึงชอบแล้ว ต่อมานะคะเราจะมาดูข้อยกเว้นการแก้ไขคำฟ้อง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คำร้องขอแก้หรือเพิ่มเติมฟ้อง ถ้าจะทำให้จำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดี ห้ามมิให้ศาลอนุญาต แต่การแก้ฐานความผิดหรือรายละเอียดซึ่งต้องแถลงในฟ้อง การเพิ่มเติมฐานความผิดหรือรายละเอียดซึ่งมิได้กล่าวไว้ ไม่ว่าจะทำเช่นนี้ในระยะใดระหว่างพิจารณาในศาลชั้นต้น มิให้ถือว่าทำให้จำเลยเสียเปรียบ เว้นแต่จำเลยได้หลงต่อสู้ในข้อที่ผิดหรือมิได้กล่าวไว้นั้น กรณีที่ไม่ถือว่าเป็นการทำให้จำเลยเสียเปรียบ หนึ่ง การแก้ฐานความผิด หรือการแก้รายละเอียดซึ่งต้องแถลงในคำฟ้อง สอง การเพิ่มฐานความผิด หรือการแก้รายละเอียดซึ่งมิได้กล่าวไว้ ถ้าการแก้หรือเพิ่มเติมตามข้างต้น จำเลยได้หลงต่อสู้ในข้อที่ผิด หรือมิได้กล่าวไว้ ถือว่าจำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดี หลงต่อสู้ในข้อที่ผิดหรือที่มิได้กล่าวไว้นั้น หมายถึงการที่จำเลยได้ให้การต่อสู้คดีในประเด็นที่โจทก์ขอแก้ไข ซึ่งจำเลยได้ให้การต่อสู้ในข้อเท็จจริง โดยจำเลยอาจกระทำก่อนที่มีการขอแก้หรือเพิ่มเติมคำฟ้องของโจทก์ ตัวอย่างนะคะ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยกระทำความผิดในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เวลากลางวัน แต่จำเลยให้การต่อสู้ในเรื่องเวลากระทำความผิดว่าจำเลยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ แต่จำเลยอยู่ในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งโจทก์ได้ขอแก้ไขคำฟ้องในเรื่องเวลาว่าจำเลยกระทำความผิดในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดังนี้ถือเป็นการขอแก้รายละเอียดในเรื่องเวลาที่ต้องแถลงในฟ้อง แต่เป็นข้อที่จำเลยต่อสู้ไว้ ดังนี้ทำให้จำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดี แต่ถ้าจำเลยเพียงแต่ให้การปฏิเสธฟ้องของโจทก์ว่าไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้อง มิได้เจาะจงในเรื่องเวลา กรณีนี้มิได้เป็นกรณีหลงต่อสู้ โจทก์จึงสามารถขอแก้ฟ้องได้ เพราะไม่ทำให้จำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้ ต่อมานะคะ เรามาดูหลักการวิเคราะห์ว่าจำเลยหลงต่อสู้หรือไม่ หนึ่ง วิเคราะห์ถึงคำให้การจำเลย เทียบเนื้อหาสาระของข้อความที่โจทก์ขอแก้หรือเพิ่มเติมเป็นสำคัญ สอง ถือเอาหลักฐานที่จำเลยระบุอ้าง และที่จะนำสืบหรือนำสืบไปแล้วเป็นสำคัญ
กรณีที่โจทก์ขอแก้หรือเพิ่มเติมฟ้องในกรณีอื่นที่ไม่ใช่กรณีตามข้างต้น อาจขอแก้หรือเพิ่มเติมได้ ตัวอย่าง โจทก์ฟ้องว่าจำเลยกระทำความผิดฐานประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อย ในระหว่างพิจารณาของศาลชั้นต้น ผู้เสียหายถึงแก่ความตาย เพราะบาดแผลของการกระทำที่จำเลยกระทำ โจทก์จึงยื่นคำร้องขอเพิ่มเติมฟ้อง จากความผิดฐานประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส เป็นประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด กรณีนี้เห็นได้ว่า โจทก์แก้คำฟ้องในฐานความผิดและข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับผู้เสียหาย จากบาดเจ็บสาหัสถึงแก่ความตาย และข้อเท็จจริงดังกล่าว ไม่ใช่เป็นการแก้ไขข้อเท็จจริงที่มิได้กล่าวไว้ในฟ้อง เพราะเป็นข้อเท็จจริงที่เพิ่งปรากฏในระหว่างพิจารณาคดี และไม่ใช่เป็นการเพิ่มเติมฐานความผิดขึ้นมาใหม่ เนื่องจากเป็นการขอให้ศาลลงโทษในฐานความผิดใหม่ ซึ่งเดิมขอให้ลงโทษตามมาตรา สามร้อย และขอให้ลงโทษตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ดังนั้นศาลจึงพิเคราะห์ว่ามีการแก้ไขดังกล่าว มีเหตุอันสมควรหรือไม่ และทำให้จำเลยเสียเปรียบหรือไม่ ซึ่งในกรณีนี้ถือว่ามีเหตุอันสมควร และไม่ทำให้จำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดี แต่ถ้าเป็นคดีที่พนักงานอัยการของโจทก์ขอแก้ไขกรณีดังกล่าว จะต้องดำเนินการตรวจสอบในข้อหาที่แก้ไขก่อนจึงจะขอแก้ไขได้ ตัวอย่างคำพิพากษา คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสองหนึ่งห้าทับสองห้าส สามสอง ในวันนัดสืบพยานโจทก์นัดสุดท้าย โจทก์ยื่นคำร้องขอแก้ไขคำฟ้องเกี่ยวกับเดือนที่จำเลยกระทำความผิด จากเดือนกรกฎาคม สองห้าสามศูนย์ เป็นเดือนพฤษภาคม สองห้าสามศูนย์ ซึ่งเป็นเดือนที่เกิดเหตุจริงตามที่พยานโจทก์เบิกความ เมื่อปรากฏว่าในตอนที่จำเลยให้การ จำเลยเพียงแต่ให้การปฏิเสธลอย แม้จำเลยจะนำสืบว่าเดือนกรกฎาคม สองห้าสามศูนย์ จำเลยถูกขังอยู่ในเรือนจำ ก็เป็นการถูกขังระหว่างสอบสวนในคดีนี้ จึงถือไม่ได้ว่าเป็นกรณีที่จำเลยหลงการต่อสู้ การแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำให้การของจำเลย มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสาม เมื่อมีเหตุอันสมควร โจทก์มีอำนาจยื่นคำร้องต่อศาล ขอแก้หรือเพิ่มเติมฟ้อง ก่อนมีคำพิพากษาศาลชั้นต้น ถ้าศาลเห็นสมควรจะอนุญาต หรือจะสั่งให้ไต่สวนมูลฟ้องเสียก่อนก็ได้ เมื่ออนุญาตแล้ว ให้ส่งสำนวนแก้ฟ้องหรือฟ้องเพิ่มเติมแก่จำเลย เพื่อแก้และศาลสั่งให้แยกสำนวนพิจารณาฟ้องเพิ่มเติมนั้นก็ได้ เมื่อมีเหตุอันสมควร จำเลยอาจยื่นคำร้องขอแก้หรือเพิ่มเติมคำให้การของเขาก่อนศาลพิพากษา ถ้าศาลเห็นสมควรอนุญาต ก็ให้ส่งสำเนาแก่โจทก์ หลักเกณฑ์ในการขอแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำให้การของจำเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสาม วรรคสอง มีดังนี้ หนึ่ง จำเลยยื่นคำร้องขอแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำให้การ สอง ยื่นคำร้องในเวลาใดก่อนศาลชั้นต้นพิพากษา สาม มีเหตุอันสมควรที่จะขอแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำให้การ สี่ ศาลเห็นสมควรอนุญาต และมีคำสั่งอนุญาต โดยศาลจะส่งสำเนาคำให้การที่แก้ให้แก่โจทก์
ในส่วนของข้อพิจารณา การอนุญาตให้จำเลยแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำให้การนั้น มีหลักการเช่นเดียวกันกับการขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้อง แต่โดยทั่วไปศาลมักจะไม่ค่อยเคร่งครัดในเรื่องเหตุอันสมควร การแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำให้การ เป็นการเปิดโอกาสให้จำเลยต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ และเป็นที่สังเกตได้ว่า กฎหมายมิได้ห้ามมิให้ศาลอนุญาต ถ้าเป็นการแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำให้การ แล้วทำให้โจทก์เสียเปรียบในการดำเนินคดี การแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำให้การนี้ กฎหมายไม่ได้กำหนดว่าจำเลยจะให้การหรือแก้ไขคำให้การได้เพียงครั้งเดียว ดังนั้น จำเลยอาจขอแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำให้การได้หลายครั้ง ถ้ามีเหตุอันสมควรและศาลอนุญาต แต่ถ้าศาลเห็นว่าการขอแก้ไขคำให้การของจำเลยมีพฤติการณ์ที่เป็นประวิงคดี ศาลจะไม่อนุญาตให้แก้ไขคำให้การก็ได้ ตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสามศูนย์เก้าทับสองห้าสี่แปด ในกรณีโจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลย และนับโทษจำเลยต่อจากโทษในคดีอาญาของศาลชั้นต้น และเมื่อจำเลยให้การปฏิเสธ แต่รับว่าเป็นบุคคลเดียวกับจำเลยในคดีที่โจทก์ขอให้นับโทษต่อ ต่อมาศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดต้องลงโทษจำคุก สิบ ปี ดังนั้นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสามศูนย์เก้าทับสองห้าสี่แปด เมื่อศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ในการที่จำเลยฎีกาขอถอนคำให้การเดิมที่ปฏิเสธ และยื่นคำให้การใหม่เป็นรับสารภาพตามฟ้องนั้น เห็นว่าการขอแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำให้การตามนัยยะแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งหกสาม วรรคสอง จะต้องกระทำเสียก่อนศาลชั้นต้นพิพากษา ดังนั้นการที่จำเลยขอแก้ไขหรือเพิ่มเติมคำให้การในชั้นฎีกา ย่อมเป็นการต้องห้ามตามบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าว จึงไม่อนุญาต ตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามสองเจ็ดเจ็ดทับสองห้าสี่เจ็ด การขอถอนคำให้การเดิมที่ให้การรับสารภาพ กับขอให้การใหม่เป็นปฏิเสธ เป็นการแก้ไขคำให้การตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งหกสาม วรรคสอง กำหนดให้สิทธิจำเลยที่จะยื่นคำร้องขอแก้หรือเพิ่มเติมคำให้การได้ ก่อนศาลพิพากษาเมื่อมีเหตุอันสมควร แม้ว่าการจะอนุญาตหรือไม่นั้นเป็นดุลพินิจของศาลก็ตาม แต่สำหรับกรณีนี้ จำเลยได้คัดค้านข้อเท็จจริงตามรายงานการสืบเสาะและพินิจของพนักงานคุมประพฤติ ซึ่งสรุปผลข้อเท็จจริงที่เป็นผลร้ายต่อจำเลย ถือว่าคดีมีเหตุอันสมควรที่จำเลยจะขอแก้ไขเพิ่มเติมคำให้การได้